เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับพี่บิวครับนะวันนี้ได้มีโอกาสมาปล่อยรถคุณบิวนะครับนะฮะเป็นยังไงบ้างครับคุณบิวรู้จักเราได้ไงครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าจากใน เฟซบุ๊กค่ะ
จากในเฟซบุ๊ก เลยนะฮะแล้วก็ติดตามมานานแล้วครับพี่
ค่ะ ติดตามจากคุณพ่อค่ะคุณพ่อแนะน
อ๋อคุณพ่อคุณพ่อเห็นเป็นนายตำรวจด้วยใช่ไหมฮะ
ำใช่ค่ะ
ก็บอกเห็นคุณพ่อบอกให้มาซื้อที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ที่นี่ชัวร์ค่ะ
แล้ว ที่นี่ชัวร์ใช่ไหมฮะโอ้ขอบคุณมากๆเลยแล้วคุณพ่อติดตามมานานยังครับเนี่ย
<laughs> ติดตามนานแล้วค่ะ
ตามมาแล้วว่ายังไงฮะไปซื้อคันนี้แล้วชอบไหมฮะดูแล้วรถ
ดูแล้วถูกใจเลยค่ะ <laughs>
ถูกใจเลยนะครับนะเห็นซื้อเงินสดเลยนะนะฮะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะนะหวังว่าเอารถคันนี้ไปใช้แล้วนะ
ค่ะ
ขอให้มีความสุขความเจริญนะพี่นะสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่นะฮะใจบอก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าหน่อยได้ไหมซื้อรถที่นี่แล้วบริการเป็นไงบ้าง
ที่นี่บริการดีมากค่ะมั่นใจได้ค่ะ
ครับ ยังไว้ใจได้นะ
ได้รถที่ถูกใจแน่นอน
โอเคนะครับนะฮะหวังว่ารถใช้แล้วนะฮะ
<laughs> ค่ะ
อีกสักสามสี่ปีมาเปลี่ยนรถใหม่อย่าลืมที่เรานะนะฮะครับครับ
ได้เลย <laughs>
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องบิวด้วยนะฮะที่มาเป็นครอบครัวรถบ้านชลิตอีกหนึ่งคนเลยนะครับนะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะขับรถด้วยความปลอดภัยนะฮะนะครับนะครับวันนี้ผมขอขอบคุณมากๆเลยครับคุณบิวครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคนะครับท่านไหนสนใจจะซื้อรถยนต์มือสองนะครับเรานะฮะมีให้ท่านเลือกกว่าสองร้อยคันที่นี่โชว์รูมมาตรฐานทันสมัยใหญ่นะครับครับเรารอท่านอยู่นะครับเรารับซื้อขายจำนำจัดไฟแนนซ์แลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิดเลยนะครับ ฝากช่อง Chawalit Car ไว้ด้วยครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ